3 รุ่นกรอบ ic berlin สำหรับคนที่มีค่าสายตาเยอะนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างเราไปดูกันครับ รุ่นแรกครับคือรุ่นโซระครับต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามานี่ครับเป็นขาซิลด้วยนะครับความกว้างเดี๋ยวแบงค์ดูให้เนาะความกว้างครับตัวนี้อยู่ที่ 51 ครับจากซ้ายไปขวาด้านเดียวนะครับมิลลิเมตรครับสะพานจมูกครับอยู่ที่ 20มิลลิเมตรครับและความกว้างจากซ้ายไปขวาครับอยู่ที่ 145มิลลิเมตรครับเหมือนกันครับจากด้านหน้าไปด้านหลังตรงนี้ครับ145มิลลิเมตรครับเดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรุ่นใหม่ครับที่เข้ามาแล้วก็สายตา 500 600 ใส่ได้ครับตัวนี้ต่อไปครับรุ่นที่2ครับคือรุ่นเอนชิครับรุ่นเอนชินี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันครับเดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูเนาะความกว้างครับอยู่ที่ 51มิลลิเมตรครับสะพานจมูกอยู่ที่ 19มิลลิเมตรครับและความกว้างจากซ้ายไปขวาครับอยู่ที่ 145มิลลิเมตรนั่นเองครับเดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูเนาะเป็นขาซิ้วเหมือนกันครับต้องบอกว่าตัวนี้กระชับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ smooth ไม่หนักจมูกครับแล้วก็ข้างหลังค่อนข้างพอดีเลยครับตัวนี้รุ่นต่อไปครับคือรุ่นสุดท้ายครับคือรุ่นของไรดอนครับซึ่งไรดอนจะมีทั้งสองสีนะครับมีสีของ Lightwood กับ Crystal Clear ครับตัวนี้เดี๋ยวแบงค์ใส่ให้ดูนะครับตัวนี้ความกว้างครับจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 50 ครับความกว้างจมูกอยู่ที่ 19 ครับแล้วก็ความกว้างจากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 145 ครับเหมือนกันครับจากด้านหน้าไปด้านหลังครับอยู่ที่ 145 ครับสำหรับคนที่สายตา 500 600 แบบแบงค์นะครับใส่ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆเลยครับเดี๋ยวแบงค์ใส่ตัว Crystal Clear ให้ดูนะครับตัวนี้ครับ Crystal Clear นี่ครับ เอาไปย้อมสีก็ได้ตัดเลนส์โปรเกรสซีฟก็ได้นะครับค่อนข้าง smooth แล้วก็ย้อมสีได้หรือว่าเป็นเลนส์ไล่สีก็ได้นะครับตัวนี้นี่คือ 3 รุ่นนะครับที่สำหรับไว้ตัดเลนส์สายตาโปรเกรสซีฟหรือว่าตัดเลนส์สายตาที่มีค่าสายตาเยอะนะครับ